สวัสดีครับสำหรับวิเคราะห์บอลวันนี้นะครับกับคนเล่นบอลประจำวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็เรียกได้ว่าในส่วนของวันนี้ฟุตบอลนะครับก็มีอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ สำหรับที่คนเล่นบอลของเราเนี่ยนำมาคัดสรรในวันนี้นะครับก็เรียกได้ว่ายังคงเป็นบอลที่ดูแล้วยังน่าลุ้นนะเพราะว่าที่เตะวันนี้เนี่ย ทั้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับลาลิก้าสเปนแล้วก็ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ ก็ต่างได้แชมป์ไปครอบครองกันแล้วทั้งสิ้นแต่ทว่าในส่วนของ ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้านะครับกับยูโรปาลีกเนี่ยยังคงต้องขับเคี่ยวกันต่อไป สำหรับทางด้านของคู่แรกนะครับเรามาเริ่มกันเลยกับทางด้านพรีเมียร์ลีกระหว่างไบรตันที่เปิดรังรับการมาเยือนของเชลซีเชลซีก็ยังไม่หมดลุ้นสักทีเดียวนะครับสำหรับในการไปเตะในรายการยูโรปาลีก ซึ่งถ้าดูจากในเรื่องของสถิติการพบกันที่ผ่านมาแล้วต้องยอมรับเลยว่าทางด้านฝั่งของสิงห์บลูนะเชลซีมีความได้เปรียบอยู่เล็กน้อยนะครับถ้าเรามองจาก head to head ที่เจอกันมาสิบเกมหลังเพราะว่าเชลซีเอาชนะได้สี่เกมนะครับในขณะที่ไบรตันเอาชนะได้สองเกม ก็เรียกได้ว่าในช่วงหลังที่ว่าเชลซีผลงานไม่ค่อยดีนะครับสามเกมหลังก็เป็นเชลซีนะครับที่เอาชนะไบรตันมาได้อย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ผลงานการเล่นไบรตันเรียกได้ว่าผลงานในช่วงหลังนะครับก็เอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้นะครับจากสิบเกมหลังสุดชนะสามเสมอสามแพ้มากถึงสี่เกม ในขณะที่ผลงานการเล่นนะครับเกมในบ้านเนี่ยก็ถือได้ว่าในช่วงหลังเนี่ยก็ถามว่าแย่ไหม ต้องบอกเลยว่าไม่แย่นะครับ เล่นในบ้านห้าเกมหลังนะครับคว้าชัยได้สามแพ้สองแต่ทว่าสองเกมที่พวกเขาพลาดพ่ายแพ้เนี่ยเป็นการพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็เจอกับอาร์เซนอลก็เรียกได้ว่าทีมลุ้นแชมป์ทั้งคู่ ในขณะที่เชลซีนะครับจากสิบเกมหลังจัดได้ว่าผลงานทำได้ค่อนข้างอย่างยอดเยี่ยม คว้าชัยได้มากถึงห้าเกมเสมอสามแพ้เพียงแค่สองเกมเท่านั้นสำหรับวันนี้นะครับทั้งคู่เนี่ยถ้าดูจากขุมกำลังโดยรวมนะครับจัดได้ว่าค่อนข้างพร้อม ซึ่งวันนี้ราคาฝั่งเชลซีเนี่ยเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าราคาแบบนี้นะครับถ้าถามว่า ถ้าดูจาก head to head เนี่ยต้องยอมรับเลยว่าเชลซีดูดีกว่านะครับผลงานของเชลซีเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าทำได้ดีกว่าไบรตันเช่นเดียวกันแต่ถ้าว่าเกมนี้นะครับฝั่งเจ้าบ้านนะครับไบรตันได้เล่นในรังนะครับก็เรียกได้ว่าไม่น่าประมาทเชลซีมากเพราะว่าในเรื่องของเชลซีเนี่ยก็เป็นทีมที่มีเกมรุกที่ค่อนข้างดีนะครับเกมรับเองก็ค่อนข้างแน่นในขณะที่ไบรตันนะครับวันนี้เล่นในบ้านต้องเอาใจแฟนบอลหน่อยก็น่าจะเรียกได้ว่าน่าจะเน้น เกมบุกอย่างเต็มที่นะครับและต้องยอมรับเลยว่าสไตล์การบุกของไบรตันเนี่ย อาจจะมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการจบสกอร์ที่โดนอ่านทางออกค่อนข้างมาก แต่ทว่าในการโหมบุกเนี่ยทำได้ค่อนข้างน่ากลัวอยู่นะครับ จังหวะเข้าทำค่อนข้างเยอะ แล้วเชลซีเองก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ต้องใช้พื้นที่กับเวลาในการเซตบอล ซึ่งผมมองว่าในเกมนี้เนี่ยทางด้านไบรตันนะครับก็ไม่น่าปล่อยให้เชลซีเซตบอลกันง่ายสำหรับเกมนี้ดูทรงแล้วมีแววจบด้วยการเสมอค่อนข้างสูง วันนี้ขอเลือกอยู่ฝ่ายเจ้าบ้านอย่างไบรตัน คู่ถัดไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดรังรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลยังคงอยู่กันทางด้านของพรีเมียร์ลีกนะครับ ซึ่งจากสถิตินะครับที่ทั้งคู่เจอกันมาแมนยูดูเป็นต่ออยู่เล็กน้อยนะครับคว้าชัยได้มากถึงห้าเกมนิวคาสเซิลเอาชนะได้เพียงแค่สามเกมเท่านั้นจบด้วยการเสมอกันไปสองเกมก็เรียกได้ว่าถ้าดูจาก head to head สิบเกมหลัง แมนยูดูดีกว่านะครับแต่จากสถิติที่ผ่านมาสามเกมหลังสุดสถิติได้บอกไว้ว่านิวคาสเซิลเอาชนะแมนยูได้มาติดต่อกันก็เรียกได้ว่าถ้าดูจากผลงานในช่วงหลังนะครับก็ต้องยอมรับเลยว่านิวคาสเซิลยังคงทำผลงานได้ดีกว่าแมนยู ในขณะที่ผลงานการเล่นนะครับฝ่ายเจ้าบ้านอย่างแมนยูเนี่ยก็เรียกได้ว่าโอ้โหหนักหนาสาหัสมากนะครับถ้าจำไม่ผิดสิบสามเกมแล้วนะครับกับทางด้านของพรีเมียร์ลีกที่แพ้นะครับในฤดูกาลนี้แพ้ค่อนข้างเยอะ ก็จากสิบเกมหลังนะครับคว้าชัยได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นจากทุกรายการเสมอหกนะครับแพ้ไปสามเกมอาจจะดูแพ้แล้วไม่เยอะมากนะครับแต่ก็เรียกได้ว่าผลงานน่าเกลียดมากๆสำหรับแมนยูในช่วงนี้ ในขณะที่ฝั่งนิวคาสเซิลก็ถือได้ว่าทำผลงานในช่วงหลังเนี่ยได้ค่อนข้างดีนะครับสิบเกมหลังชนะห้าเกมเสมอสองพลาดพ่ายแพ้เพียงแค่สามเกมเท่านั้นถึงแม้ว่ายังคงมีปัญหาอยู่กับทางด้านของการเล่นเป็นทีมเยือนสำหรับฝั่งทีมเยือนเนี่ยนะ แต่ทว่าในเกมนี้นะครับก็เป็นการบุกไปเจอกับฝ่ายแมนยูเจ้าบ้านเนี่ยที่มีปัญหาในเรื่องของผู้เล่นอยู่ค่อนข้างเยอะมีหนำซ้ำราคาในวันนี้ยังอยู่เพียงแค่เสมอเท่านั้นสำหรับเกมนี้นะครับถึงแม้ว่าฝ่ายทีมเยือนจะมีสถิติเกมการเล่นนอกบ้านที่ไม่สู้ดีนักแต่ทว่าฝ่ายเจ้าบ้านเองเนี่ยปัญหาภายในทีมก็เยอะนะครับผู้เล่นบาดเจ็บก็ค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันสภาพทีมไม่เคยพร้อมนะครับสำหรับฤดูกาลนี้ ก็เรียกได้ว่าฝั่งนิวคาสเซิลเกมนี้บอกเลยว่ามีลุ้นมากกว่านะครับขอเลือกอยู่นิวคาสเซิล <coughs> คู่ถัดไปนีสนะครับเปิดรังพบกับปารีสแซงต์แชร์กแมงเราจะข้ามไปฝั่งของลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่านีสตอนนี้ก็ยังพอมีลุ้นได้อยู่นะครับสำหรับพื้นที่ในการไปเล่นในส่วนของยูโรปาลีกในขณะที่ปารีสนะครับก็คว้าแชมป์ไปเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งจากสถิติการพบกันที่ผ่านมาสิบนัดหลัง ปารีสค่อนข้างได้เปรียบทางด้านของนีสอยู่พอสมควรถ้าเรามองจาก สถิติในช่วงนี้เพราะว่าจากสิบเกมหลังสุดที่เจอกันมา นีสเอาชนะปารีสได้เพียงแค่สองเกมในขณะที่ปารีสนะครับคว้าชัยเหนือนีสไปมากถึงหกเกมด้วยกัน จบด้วยการเสมอกันเพียงแค่สองเกม ในขณะที่ผลงานการเล่น ดูฝั่งเจ้าบ้านนีสกันก่อนนะครับ จาก สิบ เกมหลังสุดนะครับก็ถือได้ว่าผลงานเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีคว้าชัยได้มากถึง ห้า เกม เสมอ สอง แพ้ สาม นะครับ ก็ขอโทษนะครับขออภัยนั้นเกมในบ้านอ่าสถิติ สิบ เกมหลังอยู่นี่ชนะ สี่ นะครับเสมอ สอง แพ้ สี่ ก็ถือได้ว่ายังทำได้ค่อนข้างดีอยู่นะโดยเฉพาะจาก ห้า นัดหลังนะครับ ซึ่งยังไม่แพ้ใครเลยก็ต้องบอกเลยว่าการเล่นที่ผ่านมา ห้า เกมหลังจัดได้ว่าทำได้ดีมากๆเสียประตูค่อนข้างยากนะครับเกมบุกก็ถือได้ว่ายังพอฝากผีฝากไข้ได้พอสมควร ในขณะที่ปารีสนะครับ ก็อาจจะคว้าแชมป์ไปแล้วก็ตามแต่ถ้าว่าผลงานในช่วงหลังเนี่ยถามว่าดีไหมก็ต้องบอกเลยว่าถ้าดูจาก สิบ เกมเนี่ยถือว่าทำได้ดีแต่ถ้าว่าถ้าดูจากผลงานช่วงหลังนะครับค่อนข้างน่าเป็นห่วง สิบ เกมหลังเนี่ยชนะ สี่ เสมอ สอง แพ้ สี่ นะครับแต่ทว่า สาม เกมหลังสุดเนี่ยก็เป็นการพลาดพ่ายแพ้มาทั้งสิ้นนะครับบวกกับ สี่ เกมหลังยังไม่ชนะใครเลยยิ่งตอนนี้ก็มีข่าวการย้ายทีมของเอ็มบัปเป้นะครับก็ถือได้ว่าตอนนี้ปารีสนะครับก็ต้องดูว่าตัวสำรองใครจะสามารถแทนที่เอ็มบัปเป้ได้บ้าง ก็เรียกได้ว่าเป็นการอยู่ในช่วงที่ว่าลองผู้เล่นกองหน้าที่จะมาแทนผู้เล่นรายนี้ ก็ถือได้ว่าในเกมนี้นะครับปารีสเนี่ยชนะ ขอโทษนะได้แชมป์ไปแล้วนะครับไม่ได้บอกว่าชนะนะ ไม่ได้หมายความอย่างนั้นนะครับก็เป็นการได้แชมป์ไปแล้วนะครับก็อาจจะไม่เน้นอะไรมากมายนะครับบวกกับเกมนี้นีสเล่นในรังของตัวเองซึ่งต้องบอกเลยว่าสถิติการเล่นในบ้านเนี่ยจัดได้ว่าทำได้ค่อนข้างดี สำหรับราคานะครับคู่นี้ทางด้านของปารีสเนี่ยก็อยู่ที่เพียงแค่เสมอนะครับไม่มีได้เปรียบเสียเปรียบกันมากนักสำหรับเกมนี้นะครับดูทรงแล้วฝั่งทีมเจ้าบ้านนะครับอย่างนีสเนี่ยที่ยังสามารถลุ้นในรายการถ้วยยุโรปได้เนี่ยน่าจะมีแรงกระตุ้นได้มากกว่าบวกกับว่าเล่นในรังของตัวเองด้วยนะครับเกมนี้นีสจัดเต็มแน่นอนในขณะที่ปารีสน่าจะมีการลองตัวผู้เล่นนะครับก็ไม่น่าจะบุกมาแล้วก็ยันสู้กับนีสได้วันนี้ขอเลือกมองนีสนะครับ สำหรับคู่สุดท้ายในวันนี้เซลตาบิโก้เปิดบ้านนะครับพบกับแอตเลติกบิลเบา ถ้าดูจากในเรื่องของแรงกระตุ้น ฝ่ายเจ้าบ้านอย่างเซลตาบิโก้นะครับก็ถือได้ว่ายังคงมีแรงกระตุ้นอยู่ค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าด้วยแต้มที่พวกเขามีอยู่ณตอนนี้ก็ยังไม่พ้นจากโซนอันตรายนะครับยังมีโอกาสตกอันดับได้อยู่ในขณะที่แอตเลติกบิลเบาก็ถือได้ว่าตอนนี้เนี่ยเต็มที่นะครับก็น่าจะได้เพียงแค่รายการยูโรป้าเท่านั้นนะครับที่ไปได้นะครับโอกาสไม่ได้ โอกาสพลาดเนี่ยมองว่าไม่เยอะมากนะครับแต่โอกาสที่จะ ไปเล่นในยูฟ่าเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างน้อย ซึ่งจากสถิติการพบกันมาคู่นี้จัดได้ว่าค่อนข้างสูสีนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะไปทีมละสี่นัดนะครับจากการเจอกันมาสิบนัดหลังสุด จบด้วยการเสมอกันสองนัดด้วยกัน ในขณะที่ผลงานเซลตาบิโก้ช่วงหลังถือได้ว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ ชนะ สี่ เสมอ สอง แพ้ สี่ เกมในรังจัดได้ว่าไว้ใจได้เลย เล่นในบ้านของตัวเองมาทั้งหมดนะ สี่ เกมหลังนะครับ ยังไม่พลาดท่าเสียทีแพ้กับใคร แต่การเล่นเป็นทีมเยือนถือว่าน่าห่วง แต่ทว่าวันนี้เซลตาบิโก้ได้เล่นในบ้านของตัวเองนะครับ ในขณะที่ฝั่งแอตเลติกบิลเบาผลงานในช่วงหลังนะครับ ก็ส่งผลให้พวกเขาเนี่ยลุ้นพื้นที่ยูฟ่าค่อนข้างยากนะครับ เพราะผลงานไม่สู้ดีนัก ชนะ สาม เกม เสมอ ห้า แพ้เพียงแค่ สอง ก็ต้องยอมรับว่าแพ้ค่อนข้างน้อย สำหรับในเกมวันนี้นะครับ การบุกไปเจอเซลตาปิโก้นะครับ ถ้าดูจากอันดับตารางคะแนนก็ถือได้ว่าบินเบาเนี่ยดูดีกว่าค่อนข้างเยอะ แต่ทว่าจุดที่น่าสนใจคือราคาในวันนี้เนี่ยอยู่เพียงแค่เสมอเท่านั้น ถ้ามองในเรื่องของแรงกระตุ้นแล้วนะครับ ต้องยอมรับเลยว่าฝ่ายเจ้าบ้านอย่างเซลตาปิโก้เนี่ยมีแรงกระตุ้นมากกว่าบินเบาอยู่ค่อนข้างเยอะ บวกกับเกมนี้ได้เล่นในรังของตัวเองนะครับ ซึ่งผลงานในรังช่วงหลังจัดได้ว่าดีมากๆ สำหรับเกมนี้ดูทรงแล้วเซลตาปิโก้ไม่น่าถึงแพ้นะครับ เกมนี้ขอเลือกแย่ฝ่ายเจ้าบ้านอย่างเซลตาปิโก้ สำหรับฟุตบอลในวันนี้ทั้ง สี่ คู่นะครับ ก็ทำการวิเคราะห์เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ หากใครมีความคิดเห็นยังไง มุมมองยังไง ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามากันได้ สำหรับใครที่ถูกใจการวิเคราะห์ก็ฝากด้วยละกัน ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆของทุกคนดู แล้วก็ฝากกด Subscribe ให้กับคนเล่นบอลเอาไว้ด้วย สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดในเรื่องของแนวทางฟุตบอลนะครับ ก็สามารถทักมาเพื่อรอรับกันได้นะครับ ทาง @RR ห้าหก นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ